สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้าชมคลิปแขกบอนไซครับ วันนี้เป็นช่วงอากาศเย็นนะครับ ผมเสียงก็ เปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ ช่วงเช้านะครับ ผมอุณหภูมิ สิบสาม องศานะครับ พอตกบ่าย สามสิบสาม องศาต่างกันมากนะครับ ตอนเช้านี่หนาวนะเสียงเปลี่ยนเลยนะครับ เป็นช่วงฤดูที่มือแตกครับ <laughs> หนาว ต้นไม้ก็จะงดๆไปหน่อยนะครับ วันนี้ เรามาดูต้นไม้ที่จะทำนะครับ ผมว่าจะทำต้นอะไรนะครับ <coughs> ขยับกล้องหน่อยครับ ชิบ ที่เพื่อนเห็นอยู่นี้นะครับ ผมเป็นช้อนเงินช้อนทอง อ่าเลี้ยงแบบ ปักชำ ไม่ได้เสียบนะครับ ผมจะไม่มีต้นตอนะครับ ผมจะเป็น ต้นจริงนะครับแต่ไม่ใช่เพาะเมล็ดนะครับ เป็นการชำ วันนี้จะเปิดระบบรากที่เลี้ยงมา ประมาณเกือบหนึ่งปีนะครับ ผมนะฮะก่อนหน้าฝนไป นะช่วงช่วง เมษาพฤษภานะครับ นี่ก็เพิ่งมกรานะครับ ผม อีก สามสี่ เดือนก็จะครบปีนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปิด รากให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมว่า ระยะเวลาที่ แค่นี้นะครับ ผม รากเขาจะเป็นยังไงครับ ผมถ้าเราเสียบยอดเขาก็จะจะไม่มีรากนะครับ เสียบยอดเขาก็จะได้ต้นตอนะก็จะได้ ได้โคนนะครับ ผมแต่แต่ต้นนี้เรา ทำระบบรากนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยครับ อันนี้เป็นกระถางดินเผาครับนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นขวดน้ำอัดลมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะแกะให้ ทุกคนที่เข้าชมคลิปดูนะครับ ผมว่า มันจะน่าดูไหมนะครับ แน่นนะครับผมนะอันนี้เป็นรูปกระถางเลยนะครับ ดิน <laughs> นะฮะ จริงๆก็อยากเปลี่ยนกระถางด้วยนะครับ ผมอยากให้เขาโตกว่านี้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวดึงต้นขึ้นให้ดูเลยครับนะฮะรากที่โผล่ลงใต้ขวดขวดนี้ไม่ได้ตัดก้นนะครับ ผมแค่เจาะรูนะครับ แล้วก็แหวกตรงกลางนะครับนะฮะให้ ให้เราเปิด ใส่ดินใส่ ขุยมะพร้าวได้สะดวกสะดวกนะครับ การที่ผมเลี้ยงอย่างนี้ผม ใช้มะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็ดินใบก้ามปูผสมกัน ก็จะได้สัดส่วนที่พอดี ส่วนตาข่ายนี้เอาใส่ด้านที่เราปาดขวดนะครับนะฮะไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้วัสดุปลูกที่เรา ใส่เข้าไปหลุดนะครับแล้วก็จะมีรากฝอนิดหน่อย นะครับ เมื่อเราลื้อดินออก ลื้อดินออกก็จะเห็นข้างในครับผมว่า รากที่ผมเลี้ยงมันจะเป็นยังไงนะครับผมทำแบบขดม้วนนะครับ ทำแบบบิดงอ นะครับ เพื่อไม่ให้เสียรูปทรงครับผมก็มีไม้นะครับ เพื่อนๆก็ใช้ไม้ไปนะครับส่วนผมใช้ไอ ใช้ <coughs> เสาอากาศนะครับผมที่เป็นมิเนียมนะครับ เสาอากาศสมัยโบราณนะครับ ก็มัดติดนะครับมัดยึดไว้นะครับ ดึงออกเลยครับไม้พวกนี้ไม่ตายนะครับ ก็ตัดเชือกฟางที่มัดนะครับ ตอนยึดก็ยึดให้มั่นคงครับผมนะไม่ให้ไม่ให้ไม้เสีย เสียทรงจากที่เรา ต้องการนะครับ เราต้องการให้เขา อยู่ทรงนี้นะครับเราก็ต้องมัดให้แน่น ไม่ให้ดินได้แล้วก็ใส่ เพื่อนๆก็จะเห็นผมใส่ในขวด ขวดก็จะช่วยดันอีก แรงหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ถอดไม้ออกได้ครับผมนะไม้ที่เรามัดเชือกฟางครับ นี่คือสุดตรงนี้นะครับนะไอ้รากเส้นใหญ่ๆนะครับ ที่หมุนรอบก็มาสุดอยู่ตรงนี้ครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรากฝอยนะครับที่ เติบโตขึ้นมาใหม่นะครับเวลาเราปลูก ถ้าไม้เราแข็งแรงโอเคได้นะครับเราก็จะปลูกแค่ ตรงนี้นะฮะลงดินแค่แค่ส่วนนี้นะครับนะฮะ ส่วนข้างบนเราก็เลี้ยงให้โขดงอนะครับอย่างนี้ครับ อย่างนี้ตัดออกเลยนะครับอย่างนี้ตัดออกเลยนะครับมันไม่เอานะครับ ถ้าเราเลี้ยงตรงนี้มันก็จะเหมือนกับรากอากาศนะครับเราจะ ไม่เห็น โครงสร้างที่เราต้องการนะครับ ครับเป็นไงครับ เวลาเราปลูกจริงๆครับผมแล้วก็ลงดินไว้ แค่นี้นะครับลงแค่ไว้แค่นี้นะครับ นะฮะเนี่ย อันนี้คือ ไม้ที่เรา ปักชำนะฮะกิ่งนะครับ มันจะจะมีราก ยาวๆครับเราก็คัดเอาเส้นเดียวครับ แล้วคัดเอาเส้นเดียวมา มาโค้งงอตามตามเสาไม้นะครับนะฮะแล้วก็มัดยึด นี่คือ คือไม้ที่ปักชำด้วยกิ่งนะครับ ส่วนไม้ที่เสียบยอดครับ ผมไม้ที่เสียบยอดก็จะเป็นต้นนี้ครับนะครับ ถ้าเราเสียบยอดนะครับ เราก็จะได้ได้โคนที่โตเร็วๆนะครับ นะโคนแท้นะฮะ โคนอ่า อ่าไซไอไซไทเกอร์นะครับ ผมโคนนะฮะแล้วก็มาเสียบช้อนเงินช้อนทองใส่ตรงนี้ครับ ผมเสียบกิ่งเดียวนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เสียบสองสองด้านนะครับ แล้วก็ตัดทิ้งไปด้านหนึ่งครับผมนะฮะ ถ้าถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้ามันตายกิ่งหนึ่งก็เลือกกิ่งหนึ่งนะฮะแต่นี้ถ้ามันติดมาทั้งสองเราก็ตัดทิ้งไป กิ่งหนึ่งครับ ผมเราก็จะได้ไม้ที่ โคนใหญ่นะครับ ผมเป็นพุ่มนะฮะถ้าต้องการให้กระชับพุ่มก็ได้นะครับ นะฮะกระชับพุ่มนะครับ ถ้าเราเลี้ยงในกระถางเล็กๆแบบนี้นะครับนะฮะกระถางเท่าฝ่ามือ นะครับ เราก็ต้องให้น้ำสม่ำเสมอนะครับ ผม เช้าเย็นได้ก็ดีนะครับเพราะไม้พวกนี้ก็ค่อนข้างจะชอบน้ำนะครับ ถ้าเราทิ้งไม่รดน้ำนะครับ ผมก็จะมีการทิ้งกิ่งครับให้เห็นนะฮะ นะครับดังกิ่งนี้ครับ นี่ครับ ความแตกต่างระหว่างไม้ชำกิ่งนะครับ ไม้ชำกิ่ง ไม้ชำกิ่งกับไม้เสียบยอดนะครับ ผมเราก็จะได้ไปคนละรูปแบบนะครับ จริงๆพุ่มสวยนะครับตรงนี้ <laughs> โดนไก่ผมขึ้นมา ขึ้นมาอาบแดดนะครับนี่เหยียบกิ่งนี้หักไป ก็เลยดู ดูพุ่มนี้เล็กไปนะครับพุ่มนี้ใหญ่นะครับ จริงๆแล้วเสมอนะครับ เท่ากัน นะครับ ผมก็เป็นไม้ที่ เลี้ยงง่ายนะครับ ผม โตเร็วนะเก๋ไก๋ นะครับเป็นไม้ที่ทนต่อสภาพอากาศบ้านเรานะครับ ผมช้อนเงินช้อนทองครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ